ยอมลงให้เขา
ไอ้ช่วงไง
เขาบอกว่า
เออถ่ายรูปเลย
ไอ้คนบนรถที่มันใส่หมวกมันเป็นเหี้ยอะไรมันมันไม่เดินไปเอาล่วงมันลงเขาบอก
ออกมากูกูจะเดินอ่ะ
ทำไมต้องให้คันเนี่ย
เจ็ดแบก
ไอ้สัตว์เมื่อวาน
เออเฮียนี่มึงต้อง
ใครดู เขาเขา
ลุงจ้องไงลุง
เขาเอาเขาทุกวันมึงเสือกไม่ลงให้เขา
เออกูไม่มีกูไม่มีรถมีเขาเล็กมีอ่ะ
อืม
ที่จอดก็ไม่มี
ที่จอดก็ไม่มีนี่ที่จอดก็ไม่มี
ไม่มีเหี้ยมึงจอดอยู่ตรงหน้าร้านจีรพันธ์
เออจอดกันยี่พันไม่ได้ไม่เอาร้อนมายัง มายัง
กูเป็นแม่มึงเนี่ยมึงนะกูเป็นแม่มึงเหรอ
เขามายังอ่ะ
เป็นแม่มึงหรือเปล่า สองขวบอ่ะ
โอ้
รู้ว่าเปล่า
ไง
นี่
ยายชายายชาขายกล้วยทอด
นี่เลย ไหนอะไรเนี่ยชาใส่กระสอบเลย
ใจบ่นอะไร
เป็นแคว หรือยาว
ขาใหญ่ ทำดิไม่เอาไหนไม่เอาอะไรอ่ะ
เราเราตีนะ
เอามือถือ
ไม่เหลือทำไม
อยากตีนะ
เฮ้ยสั่งทำไมวะ บ่นอะไร
ขายตอนลงไป
ทำงานเสร็จแล้วค่อยบ่น
มันยังไม่เฮีย
อ่าพูดไม่เพราะเลย พูดไม่เพราะ
ยุ่งมึงมากมาย
ไอ้พวกอย่างนี้ไม่ต้องพูดพ่อหรอก พวกป่าเถื่อน
ปากหีดิเฮีย
พวกคนเถื่อน
ปากหีไม่ว่า
เออ
ใหญ่แล้ว
ไม่ค่อยมีสกุลผู้ดี
มากูมีพี่ลูกดีกูไม่อยากลูกผู้ดีอ่ะเป็นใครเป็น จ้านี่กู
นักข่าวก็ถ่ายภาพ
นักข่าวนักข่าวยังยิงยิงตัวนี้ยิงเฮียใหญ่เลย
นัก
พอพอ
นักข่าว
นักข่าวที่ด่ากู
อยู่ดีไปจกตังเขาเนี่ย
นี่ที่บาท อะไรวะ
ตั้งเยอะตัวแค่นี้นะมัน
ไอ้เนี่ย
หายวอดคราวนี้
แดกขี้ไหม ยังหน้าไม่
เฮ้ย
ให้เสกดูไหม
เว้ย
เดี๋ยวเย็นเย็น
โอ้ย
สมน้ำหนวก
ได้ลูก ได้ลูก มีมีอะไรฝากถึงเสกไหม
มีปากมึงคุยมึงอ่ะ บอกว่าช่วยไม่หน่อยดิ
เนี่ย
ตัวช่วยไม่หน่อย
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันที่มันเลยไอ้ตัวเนี้ย
เออลงไปเลยลงไปบอกไปเลย
ไม่ได้มาจับมันสักที
จับไปเลยจับเลยไปเลย
จับ เมื่อกี้หวดหวด ใส่แข้งตัวเอง
ไม่โดนเว้ยไม่โดนไม่เจ็บเว้ย
ไหนล่ะเจ็บไหมล่ะ รู้ว่าตะโนก็เป็นพ่อมึงได้แล้วน่ะ
มันรู้ว่า
อยู่ดีไปจกตังเขาเนี่ย
นี่ที่บาท อะไรวะไอ้เนี่ยแดกขี้ไหม
ตั้งเยอะตัวแค่นี้นะมันหายวอดคราวนี้เฮ้ย
ยังหน้าไม่เว้ย
ให้เสกดูไหม
เดี๋ยวเย็นเย็นสมน้ำ
โอ้ย
ได้ลูกได้ลูก
หนวก
มีมีอะไรฝากถึงเสกไหม
มีปากมึงคุยมึงอ่ะ บอกว่าช่วยไม่หน่อยดิตัวช่วยไม่หน่อยเออลงไปเลยลงไปบอกไปเลยจับไป
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมันที่มันเลยไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้มาจับมันสักที
จับเมื่อกี้หวดหวด
เลยจับเลยไปเลยไม่โดนเว้ยไม่โดนไม่เจ็บเว้ย
ใส่แข้งตัวเองมันรู้ว่าไง
ไหนล่ะเจ็บไหมล่ะ รู้ว่าตะโนก็เป็นพ่อมึงได้แล้วน่ะ